เชื่อความฝันเสียพันเสียหมื่นนอนฝันทั้งคืนพอตื่นมาจำไม่ได้นั่งตีความฝันตั้งแต่เช้าไปยันบ่ายโชคดีก็จำได้ ถ้าโชคร้ายก็ต้องเดา จะฟองเบียร์หรือแม่น้ำหนึ่งเจ้ามือจ่ายครึ่งเราจึงต้องมานั่งเศร้าไอ้ไข่ชมชุนก็พอลุ้นไปกับเขาเสือตกทางง้อยเหงา เพราะเจ้าจ่ายแค่ครึ่งเดียว หลวงพ่อสมหวังช่วยทีปู่ศรีสุโธวัดพระธาตุวายโยหลวงพ่อโตหลักสี่จะวัดสาขาหรือบางจากก็ดีอาจารย์แปะช่วยที วัดสมานีมีดีต้องไป เชื่อความฝันเสียพันเสียหมื่นนอนฝันทั้งคืนพอตื่นมาจำไม่ได้นั่งตีความฝันตั้งแต่เช้าไปยันบ่ายโชคดีก็จำได้ ถ้าโชคร้ายก็ต้องเดา จะฟองเบียร์หรือแม่น้ำหนึ่งเจ้ามือจ่ายครึ่งเราจึงต้องมานั่งเศร้าไอ้ไข่ชมชุนก็พอลุ้นไปกับเขาเสือตกทางง้อยเหงา เพราะเจ้าจ่ายแค่ครึ่งเดียว หลวงพ่อสมหวังช่วยทีปู่ศรีสุโธวัดพระธาตุวายโยหลวงพ่อโตหลักสี่จะวัดสาขาหรือบางจากก็ดีอาจารย์แปะช่วยที วัดสมานีมีดีต้องไป อันตัวไหนก็ซื้อมันตัวนั้น อันตัวนั้นก็ซื้อมันตัวนี้ มันต้องมีสักวัน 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 นะ